เปิดมาจากโก
โอ้โห
โซเกมที่เดิมเลยวะ
อุ้ย
ที่เดิม โอ้ยไอ้เหี้ยนี่เขาเป็นอะไรกับเสากับคานวะ
แล้วยังไง
มันอย่างนี้อย่างนี้ โอ้ย
ไหนนี่ตรงไหน
นี่มันมามันมันมาขนาดนี้แล้ว
นี่โอเคเนี่ย
พลังมืดหมึกหมึกผัดไข่เค็ม
มา แมตช์นี้ลิเวอร์พูลลูตัน เราลิเวอร์พูลอยู่แล้ว เอ้ย เรา
เราแมนยูอยู่แล้ว
เราแมนยูอยู่แล้ว เราเชียร์ลูตันอยู่แล้ว ใครแพ้บทลงโทษเหมือนเดิมน้ำใส ไหลเย็นเห็นตัวปลา แต่ว่านัดนี้เจอลูตัน แฟนลิเวอร์พูลบอกว่าเป็นไง
ต่อให้ลูกนึงต่อให้ลูกนึงต่อให้ลูกนึง
ต่อให้หนึ่งลูก โอเค เขาต่อให้หนึ่งลูก
ถ้าลิเวอร์พูลยิงลูกแรก เราไม่ต้องกิน
ใช่ยังไม่ต้องกิน
ใช่
ใครโดนใบเหลืองก่อน
เอาชี้ชี้
กิน
อุ้ยอื้อหือ
ชี้ชี้ ชี้
นัดนี้กูว่าลิเวอร์โดนใบเหลืองก่อน แต่กูว่าก็ต้องดูตัน
ลูตันโดนไม่เหลืองก่อน
อ่ะ กินอะไร ให้กินอะไร
ลูตันโดนใบเหลืองก่อน
น้ำใสเลย
กินน้ำใสเลยเหรอ
อืม
กูว่าริเวอร์เดินไปเหลืองก่อน
ได้
น่าเห็นไหมน่าเห็นไหมหน้าที่ถลอกอยู่นะ
แป้ง แป้ง
ใต้เข่านิดเดียวไม่ใช่แป้ง
แป้ง แป้ง
มันมันคือแป้ง
เฮ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้
เขาเขาก็พูดกันอยู่
เมื่อกี้มึงชี้
สี
อ๋อ อันนี้ถูก
กูดูนะ มีแต่คนชี้ กูจะชี้ไม่ได้
อืมได้เห็นปะคนมันมันไม่ยอมอะ
อคติไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย ดาวิดวิ่งคู่มาทำไมอะลูก
ไอ้ที่นี่มันเปิดบอลแม่นจริง
ตรงไหน คนไหน
เปิด เปิดจากตรงไหนอะ
ๆ เปิดมาจากโก
โซเกมที่เดิมเลยวะที่เดิมเลยวะ
อุ้ย
เฮ้ย ต้องปัดด้วยเหรอ โอ้โหนึกว่าเซฟได้
ความจริงอะพอมึงบอกอย่างเงี้ย ตรงไหนตรงไหน มันก็ทำอย่างนี้ได้ใช่ปะคนอะ
คนมันอยากโดนมันท้าทายอำนาจ
เออ คนมันอยากโดนไอ้เหี้ย
มึงไปย้อนดูคลิปมึงทำอย่างก็ไม่ไม่ได้อยู่ในคลิปเนี้ย
คนไม่อยากโดน
กูทำแล้ว มันก็จะไหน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 
ไหนตรงไหนนะ
ไหน
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไหน
หนีตรงนี้เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงก็ดูมาตั้งหลายคลิปแล้วก็เห็นอยู่
อ่ะ น้อยใจไปอีก
อ๋อล้ำหน้า
อย่างนี้แหละ
แล้วถ้าไม่ชี้กูก็ไม่ตีหรอกบางทีอะมันน่าเกลียดออกอากาศไปคนคนก็เห็น
อืม อุ้ยเอา โอ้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 
โอ้โห ท้าทายจัดเลย
โอ้อุ้ย
โอ
โอ้
อืม้ถักถาก
ลูกกระแดกที่
โอ้ยเหี้ยถ้า
เป็นบูโน่มึงนะ อยู่งั้นอ่ะไอ้เหี้ย
ไปหัดดูบอลมาไปไป
มาไหนนะ
มาไม่
มาไปอ่ะ
ไก่ไปแล้วเยี่ยลิ้นไปแล้วไอ้สัส
เฮ้ยเป็นแบบที่ไหน
เฮียเป็นเฮียเหรอวะ
เจอเจอหมึกผัดไข่เค็มเข้าไปอะไอ้เหี้ยลิ้นเปียบเลย
อะก็ขึ้นมาเลยว่า
แล้วถ้าอยากดูคลิปหมึกปลาไข่เค็มอะ นี่ เดี๋ยวขึ้นให้
กูถามจริงนะ
ขึ้นให้ตรงนี้
ตรงไหน ตรงไหน
ไม่ประเด็นนะ
ตรงนี้
ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งคลิป
ว่า
โซ
เนี้ยลงไปแล้ว คลิปมันเคยเค็มยังไม่ลง
เอาเหรอ
มันมาที่หลัง มันถ่ายกรอบก็จริงนะแต่มันมาที่หลัง
ตรงไหนนะ
ขึ้นได้
มันขึ้นอยู่ตรงนี้ไอ้ที่ผ่านมึงโง่หรือเปล่า
โอ้โหโอ้
เทนไอ้เหี้ยจับบอล
เฮ้ยเอาให้โอ้โหจะเอาให้มันโดนให้ได้
เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่เขาเป็นอะไรกับเสากับคานวะ
ขวาสิได้เรียบโอ้
เฮีย
ชี้
มุมเดิมเลย
เฮ้ย มันยิงนอกกรอบอีกแล้วอะ
เรียบร้อยโอ้โหเหี้ย
เฮ้ยโม
เฮ้ยใครเห็นเหรอ
โมเก่งจังเอ้าเทนอยู่นี่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
โม อุ้ย
เอาเห็นเปิด
เออเทนเทนข้ามหลอกอยู่นี่
เอา เรียบร้อย
เฮ้ยเซ
เฮ้ ย
เหี้ย ควักได้ไง
ไม่
ไอ้เหี้ย
วะ
ไม่ไม่ปั่นฝั่งนู้นหรอ
เอ้ย เออ
ไม่ยิงฝั่งนู้นวะ
ไม่มันเอียงมัน
เฮ้ยแต่กูว่าสวยนะสวยแล้วสวยนะสวยนะ
มันเอียงไม่ได้มันเอียงไม่ได้แล้วมึงดูมึงดูมึงดูเหลี่ยมมันมันเอียงไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเอา
กู
กูกูหลง
บอล
กูว่ามันเอียงเอียงเสาแรกสวยนะ
เลยนะ กูเป็นประตูกูกูขาตายไอ้เหี้ย
เนี่ยเห็นปะบอล ไอ้ว่า ขาหลักมันไม่ดีเมื่อกี้
มันยืนหันหลังด้วยอะ
ถ้ากูเป็นประตูอะใจกูอะกูบินไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย
มันเหมือนมันโดดเร็วกว่าลูกมา
โดนอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ติดตาตีโม่เอ้ย
เฮ้ย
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 พิมพ์เสน
เฮ้ย
อันเนี้ยอันเนี้ยมีไออันเดียว
ไอ้เหี้ย
อันเดียว
ไอ้เหี้ยดาวินป้ายเหรอ
เฮ้ย
ดาวินป้ายมาละ
เฮ้ย
มีอันเดียวเอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรู้เลยเมื่อกี้มึงมึงกำลังจะกำลังจะมาแล้ว
เฮ้ย มึงก็ออกขวาไปบ้างดิ
โจโจ
มึงเป็นแบ็คขวาไม่ใช่เหรอเทนไอ้เหี้ยมึงให้มันมีขึ้นทางขวาบ้างดิเมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเห็นเลยไอ้แฟนใช้นิ้วอะไรเห็นเลย
โอเคใช้ยังไงใช้ยังไง
มันอย่างนี้อย่างนี้ โอ้ย
โอ้โห
สวยยัง
อุ้ยบอล
เฮ้ย
โอ้โห
เหลือง
ไหน
เย้ โดนเลยมึงอะควาย
มา ครึ่งหลัง
อาเตะมุม
เตะมุม
มันจะเลี้ยวพูดิ
อ้าวเมื่อกี้เขาก็ได้เตะหลายทีนะ
อันนั้นกูลูตันเลย เตะมุมก่อน
กูเรียกกู
เนี่ย
แล้วการจะแข่งกูต้องแข่งไปดิ
ได้
เออกูกูแข่งลิเวอร์พูลอะ
ได้ได้
โอเคไอ้แฟง
อยู่ว่าไง
ลิเวอร์ไง
โอเคโอเคโง่ไอ้ควาย
โอ้โห โอ้โหเฮียอะไรกัน
อุ้ยไม่เนี่ย เออ
ไม่เนี่ย
เหี้ยเนี่ยจนได้ไอสัตว์
ไม่เนี่ยคือเหี้ยเหรอวะ
มันเห็นเห็นกระตาเลยเมื่อกี้โซบอสเนี่ยทะลุมาบ้ง
ตรงไหน
ฮะ
ตรงไหน
ก็เนี่ยเยื้องเยื้องกลางๆเมื่อกี้
ไหนวะ
จะไม่มึงโง่อย่างวะ
เนี่ย
ไหน
นี่
ตรงไหน
นี่มันมามันมันมาขนาดนี้แล้ว
นี่เมื่อกี้เนี่ย ตรงไหนวะ
ไอ้ย
นี่
ไม่ไม่
ไม่เห็น
ยิงเฮียเลยเนี่ย
โอ้โหยกูเหนื่อยที่จะตีแล้ว
อุ้ยเฮียแม่นเฉย
เห็นเลยเห็นเห็นเลย
อุ้ย
โอ้ยเฮีย
อ้าว
เฮ้ยใช่หมอนี่ปะ
ใครเตะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเกม
เตะมุม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เตะมุม เตะมุม
ไอ้เหี้ยใครโดนคนเดียวเมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้
นี่แม่งใครวะเนี่ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยซ้ายยิงได้โอ้โห
ไป
ยิง โอ้ยโอ้ยเหี้ยนี่เป็นใครวะ
มอริส
เหี้ยเนี่ยสามคนน่ะโหแต่ลูกนี้มั่นใจ
ไอ้เหี้ยมึงดู มึงดูความกองหลังอะโอ้โห
เรียบร้อย
โอ้ย
ดาวิน
อะไรของมึงอะไร
เฮียนี่ชอบแต่ลูกยากจริงนะมึงอะ
ไม่ไปยกด้วย
ทำไมไอ้เหี้ย
เฮ้ย เพื่อนไปเลี้ยงมึงเลี้ยงให้สุดนะไอ้สัส
ไป ไปนู้นนี่ขวานี่
ส่งนี่เออ
เออ
ชงชงเลี้ยงลายชงโอ้ยเอ้ยมึงเลี้ยงลายปะวะ
ไปดิ เอ้ย
ดูว่าล้ำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่ดูว่าแฮนด์หรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
โทษก่อนเปล่า
เออจะอยู่โทษก่อนเปล่า
กูบอกชงเลี้ยงลายชง จุดโทษย้อนกลับไปเมื่อกี้เหี้ยเชียร์ขึ้นเฉยวะเอาละ
เนี่ยต้องแฮนด์ก่อนหรือเปล่า
แม่งเงไม่สุดอีกแก
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ไอ้เหี้ยนี่ไม่ให้แน่เลยว่ะ
อืม
ถ้าจริงนะถ้าจอดไม่มันมันเคลียร์เราจะเฮไปแล้วต่อให้รับหน้าเราก็เฮอึ๊บ
เออ ไม่รับ
โอเค
ครับ
สบาย
เฮียนั่นเปิดสวยจัด
อ่ะ อันเนี้ยลุ้นที่อีกที่แล้ว
อุ้ยเออดิ
ไปลุ้นอีกที่แล้วตรงนี้จบแล้ว
โปรเกมโดนวันนั้นเนี้ยกูว่า
เฮีย อุ้ยเฮียนี่ เฮ้ยเฮกันแล้ว เฮกันแล้ว ในสนามเฮกันแล้ว
อะไร
ไอ้เหี้ยเทนมันจะเป็นกองหลังปะวะกูอยากรู้จริง ถ้าไม่ถ้าไม่เป็นก็ปล่อยไอ้สัส
เอามาเล่นกลางเลย
ไม่เอาเดี๋ยวกูซื้ออีกก็ก็เต็มแล้วไอ้เหี้ยที่ผาย
เล่นปีกไงปีกได้ไหม
เออปีกก็ไม่เลี้ยวอีก
ไม่ได้ เล่นไม่ได้ มึงเล่นตรงไหนไม่ได้
ที่ผาย
ถ้าไม่ได้เปลี่ยนเล่นสะโพกก็ได้นะ
เฮ้ยมาเว้ย
ใช่ปะเนี่ย
เพื่อพ่อเลยลูกเนี้ยเพื่อพ่อเลย
เฮ้ยข้างหน้ามันเขียนว่าอะไรอะปล่อยพ่อกูหน่อย for my dad อะครับ
ใช่ป๊าป๊า
ป๊าป๊าโอ้โห
เฮียโคตรเอา
โอเค โอเค โอเค
เฮ้ยก็มึงยิงนำก่อนแสดงว่าลูกต่อหายไปแล้วนะ
ดีใจดีใจด้วยเออจูต่อหายแล้ว
ลูกต่อหายไปแล้วนะโอเค
ดีใจด้วยดีใจด้วยไอ้ไอ้ลูกนี้ไอ้เหี้ยให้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 รายการเขาหน่อย ตัด
ขอร้อง
ตัดดิ ตัดดิ ตัดดิ
เป่าเลย
ห่วยเอ้ย คืนน้ำพ่อมึงไง
เป่าเลย
ไอ้เชี่ยบอลแม่งมึงก็รู้อยู่ไอ้เชี่ยจะหมดอยู่แล้วมึงไปคืนทำไมวะ
น่าเปิดเนาะ
เออ
เยอะคลิปนี้เสมอกันไป ฝากกดติดตามทุกอย่างและฝากติดตามรายการใหม่ด้วยนะ รายการ
เป็นกับแอมที่มีทุกบ้าน
เป็นเป็นมาทำไมวะ
เป็นทำไมวะ
ไม่รู้
เป็นกับแอมที่มีทุกบ้าน ฝากติดตามทุกอย่างบ๊ายบาย
เราจะเราจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆมาให้ทุกคนได้ดูแล้วแล้วก็
โอ้ยขยันจริง
ถ้าชอบ ถ้าชอบกดอะไรมั้งกดอะไรมั้งกด
กดไลค์กดแชร์
ไอ้ไอ้กดไอ้
กดตับตะไคร้
กดตับตะไคร้
เจอกันวีคหน้า อาจจะถ่ายคู่ อะไรก็ดูเหอะดูไปเถอะ
ๆเฮ้ยวิ่งแล้วต้องถ่ายลิเวอร์พูลเป็นฟอร์ดอยู่แล้ว
อ่า วีคหน้าลิเวอร์พูลเบรนท์ฟอร์ดเจอกันทุกคน ฝากรายการใหม่ด้วย บ๊ายบายโกโก้
กับ